อยู่เอเชียทีครับกำลังจะขึ้น อะไรนะ รู้ว่าชื่อหินกี้กำลังขึ้น
เห็นแล้วครับ
ชิงช้าสวรรค์ ซึ่ง แต่เที่ยงคืนแล้วไม่มีคนเลย มืดตื้อมืด ขอ เราก็ไปกินไวน์มาเมา หน้าแดงวะ ไม่ เอ้ยขึ้นแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว
เดี๋ยว
นี่ จะเห็นแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำอยู่
ต้องฝั่งนี้ไหม
นู่น แม่น้ำอยู่นู่น จะเห็น ในนี้มีแอร์ด้วย เออไม่ร้อน เป็น ชิงช้าสวรรค์ไฮโซ ดูวิวดูวิว เห็นอะไรบ้าง วัด ตึกแม่น้ำ
แล้วก็ตึก
โอ้แม่น้ำ ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่เนาะ
ใช่
แต่มืด เอามีไฟ โอเคเปิดไฟได้ด้วย
อ๋อ
<laughs> เยี่ยมว่ะไม่แต่ว่า เราต้องปิดไฟไม่งั้นมันมองไม่เห็นวิวโอเคเนาะไป